คือเมล็ดพันธุ์ที่สมบูรณ์แบบ แต่เราถูกหุ้มไปด้วยความคิด ความเชื่อ ประสบการณ์ แล้วสร้างเป็นนิสัยพฤติกรรมของเรา การฝึกฝนจิต ก็คือการที่คุณเข้าไปเห็นความจริงของชีวิตของคุณว่าความคิดไหนความเชื่อไหนที่เป็นสิ่งที่ย้อนแย้งหรือไม่ตรงกับเป้าหมายหรือผลลัพธ์ที่คุณต้องการ เหมือนพี่ปิ๋วเองก็มีความคิดความเชื่อที่ไม่ตรง ถามว่าเรามีความรู้สึกว่าเราปรารถนา อยากจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย แต่มันจะมีชุดความคิดความเชื่อหนึ่งที่มันย้อนแย้งอยู่ตลอดเวลาคือ เฮ้ย ถ้าคนที่เขารวยอ่ะ มันเหนื่อยนะ คนรวยเป็นคนที่เห็นแก่ตัว เป็นคนที่ไม่จริงใจ จึงทำให้เราไม่สามารถเข้าถึงสภาวะความบริบูรณ์ที่อยู่ภายในจิตใจที่เป็นจิตเดิมแท้ของเราได้ หากเรามีชุดความคิดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของเงิน เราก็ต้องกระเทาะชุดความคิดความเชื่อเรื่องของเงินที่เป็นความเข้าใจผิดออกไป หากเรามีชุดความคิดความเชื่อในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่นเราไม่เป็นที่รัก เราจึงโหยหาความรัก แล้วสุดท้ายความรักก็แตกร้าว เราก็ต้องเอาชุดความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของสายสัมพันธ์ออกไป หากเรามีความคิดความเชื่อในเรื่องของวัตถุ ทรัพย์สินเงินทองที่เข้าใจผิด เราก็ต้องกระเทาะความคิดความเชื่อที่ไม่สอดคล้องนั้นออกไปค่ะ จนเราสามารถที่จะเข้าถึงความบริบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ภายในได้ จะทำให้เราสามารถบรรลุความสำเร็จ บรรลุความมั่งคั่งร่ำรวย บรรลุความสุข ความรัก ความสัมพันธ์ได้ โดยที่เราจะไม่มีแรงต้านจากความคิดที่เคยเข้าใจผิด แล้วทำให้ชีวิตของเรามีชีวิตที่ง่ายขึ้น มีความสุข มีความสงบใจ และสามารถมีความบริบูรณ์ อุดมสมบูรณ์ในทุกๆด้านของชีวิตได้ค่ะ